คนไทยไม่ทิ้งกัน นุศรา ลูกยางสาวสุดประทับใจแฟนชาวไทยร่วมเชียร์เลี้ยงต้อนรับ ถือเป็นเรื่องราวที่สร้างความประทับใจให้กับซาร่า นุศราต้อมคำอดีตมือเซตทีมชาติไทยที่เดินทางไปใช้ชีวิตในต่างแดนอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันลูกยางสาววัย สามสิบเก้า ปีเดินทางไปเล่นในลีก volleyball หญิงอาชีพของประเทศสหรัฐอเมริกา แอลลิสลิมิทิดโปร volleyball ในช่วงหลายฤดูกาลหลังซึ่งด้วยความที่ห่างไกลบ้านเกิดแต่เธอก็ยังได้รับการสนับสนุนและแรงเชียร์จากคนไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างแดนด้วยการเดินทางเข้ามาให้กำลังใจยังสนามแข่งรวมทั้งยังมีการนัดรวมตัวกันจัดงานปาร์ตี้ให้เธอด้วย โดยซาร่าได้โพสต์ภาพความอบอุ่นพร้อมด้วยข้อความไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนส่วนไหนของโลกก็รู้สึกอบอุ่นเสมอที่ได้เจอคนไทยขอบคุณทางสมาคมคนไทยในแอริโซนาร้านอาหารไทยคาเฟ่เดอะแบงคอกลาเอสไทยร้านนวดไทยฮีลิงแฮนส์ไทยมาสอชอสปาและพี่ๆคนไทยที่ช่วยกันนวดให้เพื่อนในทีมด้วยค่ะสำหรับนุศราต้อมคำกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆทั่วโลกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนามแข่งขันโดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเธอก็เพิ่งจะได้รับเลือกจากสหพันธ์ volleyball นานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ให้ติดทำเนียบ หนึ่งร้อย นักตบที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในรอบ สิบ ปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ ภายใต้แคมเปญ Roster หนึ่งร้อย โดยในช่วงตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาชื่อของนุศราต้อมคำได้รับการยอมรับจากนานาชาติเป็นอย่างมากด้วยการเป็นมือเซตอันดับต้นๆของโลกแถมมีประสบการณ์เดินทางไปเล่นในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นสเปน สวิส อาเซอร์ไบจาน ตุรกีและสหรัฐอเมริกา